รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพและหาเสียงที่ไม่เหมาะสม ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำนะครับ
ขอขอบคุณกำลังสนับสนุนจากทางบ้านให้รายการวิชาเกินสัตว์โลกด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนรายการดีๆแบบนี้ก็โอนมาในบัญชีนี้เลย episode นี้จากคุณพัชชงนกเจ็ดอ่านไงไม่รู้ <laughs> ขอมาเรื่องแพนด้าโอ้โหได้เลยครับเมื่อก่อนแถวบ้านพี่เยเคยมี2ตัวเดี๋ยวนี้ตายห่าไปหมดแล้วอ่ะลุยมาดูหมาแพนดี้กันเลยโอ้โห อะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้โหนี่มันหมีจีนนะไม่ใช่หมีฮ่องกงแสดงฉากแอคชั่นซะแหม่ <laughs> มีม้ามแตกกันบ้างล่ะเฮ้ย ว่าด้วยเรื่องหมีที่ป่วงที่สุดในโลกนี่ก็คงจะหนีไปไม่พ้นกับอีขาวดำแพนด้านี่เลยใช่ไหมล่ะครับ <laughs> นอกจากจะป่วงแล้วเนี่ยนะถือว่าเป็นหมีที่ไม่มีประโยชน์หาเหวอะไรเลยนอกจากน่ารักเท่านั้นนะเอาแล้วทำไมถึงเป็นงั้นล่ะเป็นหมีป่วงแล้วมันเป็นหนักหัวใครอ่ะพี่แล้วอีหมีป่วงพวกนี้เนี่ยนะมันเป็นไงมาไงสถานะปัจจุบันของพวกมันนั้นเป็นยังไงกันบ้างวันนี้วิชาเกินสัตว์โลกก็จะพาไปดูโลกของแพนด้ากันนะครับEP นี้กูได้เจมหัวอีกแล้ว
และนี่คือรายการวิชาเกินสัตว์โลก
ซีซั่น4แล้วว้าย มากูขอเปิดตัวดีๆอีกทีหนึ่ง <laughs> เพลงหน้าจีนต้องเปิดด้วยเพลงนี้เลยล่ะ <laughs> แล้วมึงจะลงยังไง ถ้าพูดถึงอีหมีขาวดำที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศจีนแล้วก็เนี่ยนะครับแพนด้านี่แหละที่หนึ่งเลยนะมันไม่มีหมีตัวไหนแล้วที่ขาวดำนะมีสีตัวเองแต่สีขาวดำขาวนะมึงหุบปากไปเลยไหมอีหมีหมาน่ารักสู้เขาไม่ได้ก็หลบไปไกลไปอ่ะว่าด้วยเรื่องของพี่แพนด้าเนี่ยนะครับจะพูดได้เลยว่าเป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศจีนเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าในปัจจุบันนี้แพนด้าที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในธรรมชาติไม่กี่พันตัวเนี่ยมันอยู่แค่ในประเทศจีนนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับประเทศจีนก็เคลมไปเลยว่าเป็นสัตว์ประจำชาติของเขานะซึ่งปัจจุบันนี้สถานะของแพนด้าก็ยังถือได้ว่าเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับโอ้ยวิจัยกันมากี่ปีแล้วก็ไม่รู้อีสัตว์พวกนี้มันก็ขี้เกียจขี้เกียจไม่เคยจะขยายพันธุ์กันดีขึ้นมาเลยแล้วพอเป็น rare item ปุ๊บก็เลยเข้าทางพี่จีนเลยนะครับจับมาเป็นทูตสันถวไมตรีระหว่างประเทศกันเลยทีเดียวประเทศไทยเจียงใหม่แถวบ้านพี่เยก็เคยมีนะ2ตัวแต่เดี๋ยวนี้แม่งตายห่ากันไปหมดแล้วแหละเนี่ยพาดหัวข่าวเมื่อไม่กี่ปีก่อนอีช่วงเพิ่งหัวใจล้มเหลวตายคาบ่อเลยแม่งเอ้ยได้ข่าวว่าประเทศไทยเราได้จ่ายค่าสินไหมเป็นล้านเลยแหละคือลองคิดดูนะว่าชีวิตท่านทูตพวกนี้มันสำคัญแค่ไหนเนี่ยนะครับแพนด้าพวกนี้เนี่ยค่าดูแลรักษาพวกมัน1ปีหนึ่งไม่รู้กี่ล้านเลยนะครับแล้วก็ต้องทำประกันตัวละ15 ล้านบาทโอ้โหอีหมีเอ้ยชีวิตพวกมึงทำไมมีค่ากว่ากูอีกวะภาษีพวกมึงทั้งนั้นแหละที่ไปเปย์หมีอ่ะแล้วได้ข่าวว่าตอนหมีตายใหม่ๆเนี่ยพี่จีนงอนประเทศไทยด้วยแหละแม่งทำหมีเขาตายคาสวนสัตว์เชียงใหม่เนี่ยเดือดร้อนมาถึงลุงตู่เลยทำตัวประกันประเทศเขาตายเนี่ยมึงรีบซื้อวัคซีนชดใช้ค่าหมีน้อยกูเดี๋ยวนี้นะมันใช่เหรอก็นั่นนะครับดราม่าชีวิตหมีนะนอกจากจะมีแต่ความน่ารักแล้วประโยชน์หาเหวอย่างอื่นก็ไม่มีเลยนะครับ แพงด้วย คือต้องบ่นสักหน่อยแหละนะครับ ว่าอีหมีแพนด้าพวกนี้เนี่ยนะมันขี้เกียจขี้เกียจนะครับ แม้กระทั่งจะสืบพันธุ์สืบลูกสืบหลานกันเองมันยังทำกันเองไม่เป็นเลยนะครับ ยังต้องช่วยมันยังต้องผสมเทียมค่าผสมเทียมนู่นนี่นั่นโอ้โหแม่งหมดไปเป็นล้านอีก แล้วทำไมสายพันธุ์ของอีหมีพวกนี้ถึงมีปัญหาถึงมีความรุงรังเยอะขนาดนี้เนี่ยเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า คือจะต้องขอเท้าความไปก่อนเลยนะครับว่าหมีแพนด้าเนี่ยมันก็เป็นสัตว์ในตระกูลหมีแหละนะครับซึ่งสัตว์ในตระกูลหมีเนี่ยก็กินได้ทั้งเนื้อทั้งสัตว์นะครับ
Okay.
แต่อีหมีรุ่นพวกนี้เนี่ยมันดันชอบกินแต่ไผ่นะดิ
Okay.
ไผ่จริงๆเลยนะครับ กินจริงจังด้วยอ่ะดูฟังเสียงเคี้ยวมันดิ <laughs> กูฟัง ASMR คลิปแพนด้าแดกไผ่กูยังแดกหิวซุปหน่อไม้เลย ซึ่งที่หมีแพนด้าพวกนี้ก็ถือได้ว่าเป็นหมีรุ่นที่แยกสกุลตัวเองออกมานั่นก็คือสกุลไอลูโลโพดานะครับถือว่าเป็นสกุลของหมีที่เพิ่งเกิดขึ้นประมาณ 8-9 ล้านปีก่อนนะครับ ประมาณช่วงปลายๆยุคไพโอซีนนะ โดยมีหลักฐานเป็นซากฟอสซิลที่เขาค้นพบกันในมณฑลยูนนานทางตอนใต้ของประเทศจีนนะครับ อยู่ตามป่าเขตร้อนนะ จริงๆ แก๊งสกุลแพนด้าโบราณไอลูแอคโตสเนี่ยมันเจอได้ทั่วเลยนะครับ แถวเวียดนามแถวพม่าแถวไทยตอนเหนือก็เจอนะครับ แต่พวกมันก็สูญพันธุ์กันไปหมดแล้วนะครับ สงสัยช่วงก่อนซุปตีนหมีคงฮิตละมั้ง ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เหลือแพนด้าแค่สกุลเดียวนะครับ นั่นก็คือสกุลไอลูโลโพดาที่กล่าวไปนั่นแหละนะครับ หรือว่าสกุลของแพนด้ายักษ์นั่นเอง โดยสมัยปัจจุบันเนี่ยจำนวนประชากรแพนด้าในธรรมชาติเนี่ยพบแค่ในมณฑลเสฉวนทางตอนใต้ของจีนเท่านั้นนะครับ เขาว่ากันว่าเหลือในธรรมชาติแค่ประมาณ 1,500 ตัวเองนะ ก็มีรายงานบ้างประปรายนะครับว่าคนเจอแพนด้าในธรรมชาติอะไรเงี้ยมาติดเขื่อนบ้างอะไรเงี้ยเดินเดินอยู่ดีๆ โอ้เจอแพนด้าก็ถือว่าโชคดีดีใจกันไปแหละ แต่แพนด้าในธรรมชาตินี่ดุนะเฮ้ย เอากลับไปเรื่องวิวัฒนาการกันอีกแป๊บหนึ่งนะครับ อีแพนด้าพวกนี้เนี่ยนะครับถือได้ว่าเป็นหมีแค่สกุลเดียวในโลกนะครับที่ปรับตัวเองให้สามารถกินไผ่เป็นอาหารหลักได้อะนะ เพราะทั้งอุ้งเท้าที่พัฒนาหัวแม่โป้งเอาไว้สำหรับจับกินไผ่ได้อย่างสะดวกสบายแล้วชุดฟันกรามของพวกมันยังแบนราบเหมาะสำหรับการบดเคี้ยวไผ่ด้วยนะครับก็เข้าใจอยู่นะครับในยุคก่อนนั้นก็คงจะมีภัยพิบัติอะไรเนี่ยนะครับทำให้หมีพวกนี้เนี่ยมันอพยพมาอยู่ในป่าไผ่แถวนี้แล้วมันไม่มีอะไรกินก็เลยจำเป็นที่จะต้องปรับตัวกินไผ่กันเข้าไปนะแต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยนะครับไผ่ที่พวกมันกินเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นอาหารที่กากใยสูงนะครับแต่ว่าให้พลังงานต่ำสุดๆไปเลย สูงแต่กากใยไงแป้งกับน้ำตาลต่ำแล้วกูจะเอาอะไรไปมีแรงละทีนี้ มันก็เลยทำให้พฤติกรรมของแพนด้าพวกนี้ค่อนข้างที่จะเฉยนะครับนั่งกินวันหนึ่งตั้ง 16-18 ชั่วโมงอะนะว่าจะอิ่มเนี่ยน้องแพนด้าพวกนี้ต้องถ่ายท้องไปไม่รู้กี่สิบรอบต่อวันเลยนะครับแต่บางข้อมูลวิจัยเนี่ยเขาว่ากันว่าพวกมันขี้วันละ 30-40 รอบเลยด้วยซ้ำมันนะเอาไหมไม้ไผ่อัดเม็ด <laughs> และถึงแม้ว่าจะดูเป็นเรื่องขำขันก็ตามทีนะครับแต่เพื่อนๆรู้หรือไม่ครับว่าพลังพิเศษของแพนด้าอย่างหนึ่งเนี่ยอยู่ในอุนจิของพวกมันนี่แหละนะครับโอ้ สดๆร้อนๆเลย ในอุนจิของแพนด้าเนี่ยนะครับถือได้ว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งของวิวัฒนาการของพวกหมีพวกนี้เลยนะครับอย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะครับว่าข้อมูลพื้นฐานของหมีพวกนี้เนี่ยมันเป็นสัตว์กินเนื้อซะเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมล่ะครับหมายถึงมันเป็นสัตว์ที่กินเนื้อเป็นหลักนั่นแหละแล้วก็แน่นอนอยู่แล้วว่าร่างกายแล้วก็ระบบขับถ่ายระบบย่อยของไอ้หมีพวกนี้เนี่ยมันเป็นแบบของสัตว์กินเนื้อนะครับโอ้พูดถึงแล้วมันก็น่าทึ่งจริงๆเลยนะครับขนาดพี่ควายที่กินหญ้าเป็นหลักเนี่ยยังจำเป็นที่จะต้องมีถึง4กระเพาะในการที่จะหมักหญ้าแล้วก็ดึงสารอาหารออกมาได้เนี่ยนะแต่อีแพนด้าเนี่ยลำไส้มันสั้นกว่าควายอีกนะทำไมมันถึงดึงสารอาหารออกมาจากไผ่ได้ล่ะคำตอบของความสามารถพิเศษนี้ก็อยู่ในขี้ของพวกมันนี่แหละโอ้โหมึงซูมขนาดนี้ขี้เข้าตาพอดีนักวิทยาศาสตร์ในประเทศจีนได้มีการเก็บตัวอย่างอึของแพนด้าในธรรมชาติมาทำการวิจัยนะครับแล้วก็พบว่ามีแบคทีเรียมากกว่า 85 ชนิดในอึของแพนด้าเลยนะครับแล้วก็ 14 ชนิดที่ค้นพบใน 85 ชนิดเนี่ยนะเป็นชนิดใหม่ที่ไม่มีในสัตว์ตัวอื่นเลยด้วยซ้ำนะนักวิทยาศาสตร์ก็ยังมึนตึบกันอยู่เลยนะครับว่าอีแพนด้าพวกนี้มันได้รับแบคทีเรียเหล่านี้มาได้ยังไงนะเขาก็สันนิษฐานกันไปแหละนะครับว่าอาจจะเกิดขึ้นจากการที่แพนด้าในยุคโบราณเนี่ยกินไผ่จนแบคทีเรียในท้องของพวกมันกลายพันธุ์กันเองหรืออาจจะเป็นเพราะว่าแพนด้าโบราณในยุคนั้นเนี่ยเผลอไปกินขี้ของสัตว์ที่กินไผ่เป็นอาหารหลักในช่วงนั้นก็เลยบังเอิญได้รับแบคทีเรียที่สามารถย่อยไผ่และก็ดูดซึมสารอาหารมาบำรุงร่างกายพวกมันได้นะครับนี่มันคือตำนานมหัศจรรย์ของแพนด้าในยุคบุกเบิกเลยนะเฮ้ย <laughs> แต่เขาก็ยังพิสูจน์กันไม่ได้แหละว่าตกลงมันมาจากวิธีไหนนะและอุนจิมหัศจรรย์เนี่ยก็ทำให้อีแพนด้าพวกนี้เนี่ยกลายเป็นหมีที่สามารถพิชิตต้นไผ่ได้นะครับจนมาถึงปัจจุบันเลยนะโดยพลังพิเศษนี้ก็สืบทอดมาจากการกินอุนจิของพ่อแม่ของพวกมันนั่นเองนะครับแล้วก็กินอุนจิกันมาแบบรุ่นต่อรุ่นมาเรื่อยๆนี่แหละพลังพิเศษนี้ก็เลยยังคงอยู่ในแพนด้านั่นเองนะครับโอ้โหนี่มันยิ่งกว่าพลังดัชนีมูทีอีกนะเนี่ยแต่ก็นั่นแหละพลังพิเศษที่ต้องแลกมากับการนั่งกินไผ่ถึง10กว่าชั่วโมงต่อวันเนี่ยนะครับไม่ต้องทำอะไรกันแล้วแหละ
โอ้ยนี่หลับไปกี่ชั่วโมงแล้ววะเนี่ยเสียเวลานั่งแทะไผ่อีกโอ้ปวดฉี่เนี่ยขอเอาซะหน่อยแล้วกันนะ โอ้โหสบาย <laughs> โอ้ยหารากกูนึกว่าฝนตกเอาซะกูช้ำเลย
ถึงแม้ว่าแพนด้ารุ่นใหญ่พวกนี้จะดูอุ้ยอ้ายและก็ขี้เกียจเนี่ยนะครับ
แต่ถ้าพูดถึงแพนด้าน้อยเนี่ยจะคนละแบบเลยนะครับไอ้พวกนี้มันกินนมแม่มันได้ไขมันได้อะไรเยอะไงพวกนี้มันก็เลยเล่นได้เยอะมันก็เลยซนได้เยอะนะครับเด็กๆต้องมีพัฒนาการนะและความซนของพวกมันก็มาพร้อมกับความน่ารักไงเคยติดกันไหมช่องไลฟ์แพนด้าเนี่ยดูก็ได้ทั้งวี่ทั้งวันเลย <laughs> ดูกันจนคลั่งไคล้กันทั้งประเทศเลยนะครับแต่พอเห็นข่าวแพนด้าทำร้ายคนได้แล้ว <laughs> ก็เลยเริ่มมีความตระหนักกันเกิดขึ้นนะครับว่ายังไงแพนด้ามันก็ยังเป็นสัตว์น่าขนอยู่ดีนะเห็นอย่างนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะแพนด้าเนี่ย
จะว่ากันตรงๆก็คืออีพวกนี้ก็ยังมีสัญชาตญาณของสัตว์กินเนื้ออยู่นะ
เฮ้ยจะโอ้โห
มือมันลื่น เอาเข้าจริงๆแพนด้าในธรรมชาติเนี่ยนะครับเขาก็สำรวจกันว่าพวกมันก็กินหลายอย่างเหมือนกันนะครับแต่จริงๆแล้วอาหารหลักก็คือไผ่นั่นแหละนะคือถ้าเป็นในธรรมชาติเนี่ยแพนด้าพวกนี้ก็ขึ้นอยู่กับโอกาสนะครับว่าพวกมันจะหาอาหารมื้อพิเศษอะไรได้บ้างนะครับถ้าวันไหนบังเอิญไปเจอไข่นกไปเจอปลาไปเจออะไรขึ้นมามันก็จับกินเหมือนกันแหละนะครับแต่การออกล่าแต่ละครั้งแบบหมีทั่วๆไปเนี่ยมันเสียพลังงานเยอะไงเอาเป็นว่ากูนั่งกินไผ่ง่ายๆดีกว่า
Okay.
<laughs> ไม่ต้องไปล่าเสียเวลาอย่างที่รู้กันเนี่ยนะครับว่าจริงๆแล้วสัตว์จำพวกหมีเนี่ยนะพวกมันเป็นสัตว์ที่จัดอยู่ในตระกูลของสัตว์กินเนื้อนะครับในประเทศจีนจริงๆก็เคยมีรายงานอยู่นะครับว่าแพนด้าพวกนี้ก็เปิบซากสัตว์กันด้วยแหละในปัจจุบันนี้ประชากรแพนด้าในธรรมชาติก็ถือได้ว่าน่าเป็นห่วงนะครับเพราะประเด็นหลักๆเลยที่ส่งผลกระทบต่อจำนวนประชากรของพวกมันนั่นก็คือการเสียที่อยู่อาศัยของแพนด้านั่นเองนะครับเหตุผลก็มาจากมนุษย์แหละเหมือนเดิมกูอุตส่าห์ผันตัวเองมานั่งแทะไผ่เป็นหมีมังสวิรัติและพวกมึงก็ยังมาแย่งไผ่กูไปใช้อีกและยิ่งประชากรของแพนด้าปัจจุบันนี้ลดลงเรื่อยๆแล้วเนี่ยไม่ต้องพูดถึงประชากรรุ่นใหม่ๆเลยนะครับการเกิดการขยายพันธุ์ของแพนด้าเนี่ยถือได้ว่ามีโอกาสน้อยมากๆเลยนะครับนอกจากใน1ปีเนี่ยแพนด้าตัวเมียจะมีช่วงติดสัตว์แค่ไม่กี่วันแล้วตัวผู้ยังเสือกทำการบ้านไม่เป็นด้วยนะครับเหตุผลนั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าแพนด้าในธรรมชาติเนี่ยพวกมันส่วนใหญ่แล้วจะหากินกันตัวเดียวนะครับไม่ได้อยู่กันเป็นสังคมก็เลยไม่มีใครขึ้นครูให้ดูไงเฮ้ยนั่นมันความเชื่อข้อมูลเก่าๆแล้วสมัยนี้เขาอัปเดตกันแล้วนะเว้ยอ้าวถึงไหนกันแล้ววะเมื่อไม่กี่ปีมานี้ได้มีการสำรวจแล้วก็พบชุดข้อมูลใหม่นะครับโดยได้มีนักวิทยาศาสตร์ที่ประเทศจีนเนี่ยทำการติดปลอกคอ GPS สำหรับแพนด้า5ตัวนะครับเป็นตัวผู้1เป็นตัวเมีย4หลังจากนั้นก็ปล่อยให้พวกมันใช้ชีวิตปกติในป่าทำการบันทึกข้อมูลเรื่อยๆและได้พบว่าแพนด้าตัวเมีย4ตัวเนี่ยมักจะจับกลุ่มอยู่นั่งกินไผ่ด้วยกันใกล้ๆนะครับส่วนแพนด้าตัวผู้เนี่ยมักจะออกไปหากินสันโดษแวะมาหาตัวเมียบ้างบางครั้งแต่แวะไปโจ๊ะครบทั้ง4ตัวเลยนะครับ <laughs> เจ้าชู้แล้วเราเนี่ยสรุปก็คือข้อมูลชุดใหม่ที่นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการบันทึกกันมาได้เนี่ยก็ทำให้พวกเขารู้ว่าแพนด้าพวกนี้เนี่ยเป็นสัตว์ที่เข้าสังคมมากกว่าที่พวกเรารู้อีกนะครับแถมกิจกรรมทางเพศของแพนด้าในป่าเนี่ยก็ถี่กว่าแพนด้าในสวนสัตว์ด้วยนะครับแต่ก็เข้าใจแหละนะครับว่าพฤติกรรมแพนด้าในสวนสัตว์เนี่ยมันไม่เหมือนกับแพนด้าในธรรมชาตินะอย่างที่เขาบอกกันแหละบางตัวเนี่ยทำการบ้านไม่เป็นจนต้องเปิดหนังโป๊แพนด้าให้พวกมันดูด้วยซ้ำนะครับหมายถึงแพนด้าในสวนสัตว์นะแล้วแถมตัวเมียที่ไม่มีประสบการณ์เมื่อคลอดลูกออกมาแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถเลี้ยงลูกให้รอดเองได้ด้วยอะไรประมาณเนี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับถ้าอยู่ในสวนสัตว์แล้วก็มีพี่ๆสตาฟคอยดูแลแหละนะงั้นข้อเท็จจริงนี่ก็คงสรุปได้เลยนะครับว่าแพนด้าในธรรมชาติที่พวกมันใกล้สูญพันธุ์นั้นก็คงเหตุผลมาจากมนุษย์อย่างเดียวเลยนั่นแหละแม่งเอ้ยใครมาแย่งหน่อไม้กูไปแดกวะถึงแม้ว่าภาพลักษณ์ของแพนด้าเนี่ยจะดูเป็นสัตว์ที่ดูอุ้ยอ้ายเล่นกันไปวันๆนั่งแทะไผ่แค่นั้นเนี่ยแต่จริงๆแล้วแพนด้าพวกนี้ฉลาดนะครับและพวกมันก็ยังเป็นนักหลบหนีที่ช่ำชองด้วยนะครับดูดิแหกกรงได้ด้วย
<laughs> นี่อาจจะพังทฤษฎีอีกทฤษฎีเลยก็ว่าได้นะครับ คือไม่ต้องกินปลากูแดกแต่ไผ่กูก็ฉลาดได้ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะได้รู้ข้อมูลของแพนด้าที่มากขึ้นกว่าเดิมที่เคยรู้กันก็ว่าได้นะครับ หรือบางคนรู้แล้วก็ไม่เป็นไรแบ่งคนอื่นรู้กันบ้างโอเคไหมสรุปใจความสำคัญสำหรับคลิปนี้นั่นก็คือ พลังพิเศษของแพนด้าที่ได้สืบทอดมาจากบรรพบุรุษนั่นก็คือมาจากขี้เราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ไปก่อนละนี่พี่เล่นจบดื้อๆอย่างนี้เลยนะ เห็นแพนด้าขี้แล้วหิวซุปหน่อไม้ขอไปหาอะไรกินก่อน แล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้รายการวิชาเกินสัตว์โลกของพี่เยียด้วยนะครับสำหรับวิชาเกินสัตว์โลกตอนหน้าทำเกี่ยวกับเรื่องตัวอะไรนั้นอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ เฮ้ยถ่ายกันทำไมนักหนาว่าไม่เคยเห็นหมีนั่งชิวเหรอโอ้ย <laughs> โอ้แม่งกูแอคอยู่ดีๆเขินเลยทีนี้ โอ้ยนี่กูอายจนลืมจุกเลยนะเนี่ยแซดโอ้นี่ก็ถ่ายกูจังเลยเสียฟอร์มเลยเนี่ยเดี๋ยวกูกลับขึ้นไปต้นไม้ใหม่ไปนั่งแอคเหมือนเดิม <laughs>